สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพูดจาประสาช่างนะครับรายการดีๆจากคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับที่ปัจจุบันเราเรียกตัวเราเองว่า chula engineering นะครับแล้วก็มีมอตโต้ประจำคณะที่เพิ่งเปลี่ยนใหม่ครับนั่นก็คือ Innovation Toward Sustainability นะครับหรือการต่อยอด จากองค์ความรู้ด้านนวัตกรรม ไปสู่การร่วมสร้างสรรค์ความยั่งยืนให้กับสังคมไทยและสังคมโลกครับโดยวันนี้จะเป็นผมศาสตราจารย์ดร.พิสุทธิ์ เพียรมนกุลนะครับดร.โอครับกลับมารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ แฟนประจำทุกท่านนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับแล้วก็ฝากทุกท่านนะครับช่วยแนะนำรายการพูดจาประสาช่างซึ่งเป็นรายการที่ให้ความรู้ นะครับมุมมองที่เกี่ยวข้องกับศาสตร์ทางด้านวิศวกรรม เทคโนโลยีงานวิจัยพัฒนาต่างๆและนวัตกรรมนะครับ ฟังง่ายนะครับและแน่นอนครับสามารถส่งต่อนะครับและน่าจะช่วยสร้าง การเปลี่ยนแปลงนะครับสร้าง แรงขับดันดีๆให้กับเยาวชนไทยคนรุ่นใหม่ในสังคมครับ วันนี้ครับรายการพูดจาประสาช่างของเรานะครับมีวิทยากรรับเชิญครับซึ่ง มีมุมมองที่น่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็ในองค์กรนะครับต้องบอกงี้ครับว่า ตอบโจทย์นะครับในเรื่องของความยั่งยืนและเดี๋ยวเรามาคุยกันว่านะครับในองค์กรนี้มีเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมหรือมีแนวคิดอย่างไรนะครับที่จะเชื่อมโยงครับ knowledge องค์ความรู้ innovation นวัตกรรมไปสู่การร่วมสร้างสรรค์ความยั่งยืนครับผมอยู่กับ พี่เต้นะฮะคุณเต้นะครับคุณชาญณรงค์
ครับผม
พรดิลกรัตน์ครับสวัสดีครับคุณเต้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมก็
โตครับ
ครับผมคุณเต้นะฮะวันนี้ให้เกียรติรายการพูดจาประสาช่างของเราคุณเต้เป็นผู้จัดการฝ่ายสื่อสารองค์กรครับ จากบริษัทดอยคำผลิตภัณฑ์อาหารจำกัดนะครับซึ่งเป็นโครงการตามพระราชดำริในล้นเกล้า
ครับผม
รัชกาลที่9ครับคุณเต้ครับก่อนอื่นเลยครับต้องเรียนถามคุณเต้อย่างนี้ครับว่า
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับกับการมีโอกาสนะครับดีมากนะครับ มาทำงานที่องค์กรนี้ครับคุณเต้ครับ
ครับก็ขอบคุณนะครับจริงๆก็ ต้องบอกว่าผมต้องขอย้อนความก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ
อดีตจริงๆเราทำข่าวอยู่ นะครับ
อืม
ครับผมก็อยู่ในเครือของ
ครับ
The Nation นะครับ
คุณเต้อาจจะต้องเล่าประวัติสักเล็กน้อยนะครับว่า
<laughs> ครับ ครับคือจริงๆก็ต้องย้อนความนิดนึงครับนะครับ
เรียนจบอะไรมานะครับแล้วมา
ก็ประมาณนั้น
อยู่ที่บริษัทนี้ได้อย่างไรครับคุณเต้
ครับผมครับผมครับก็อย่างนี้ฮะคือเราก็ทำข่าวนะครับในส่วนของที่เป็นข่าวและสำนักอยู่สัก10 กว่าปีได้นะครับตอนนั้นก็ทำเสด็จนะครับซึ่งก็คงจะเป็นมุมมองหนึ่งที่เห็นเรื่องของสถาบันในการช่วยเหลือสังคม
ครับ ครับ
ในการช่วยเหลือประชาชนในการพัฒนาประเทศต่างๆนะครับในส่วนที่เราได้ทำข่าวกัน
ครับ
เราก็ ค่อนข้างจะต้องเรียกว่าอะไรดี เห็นในทุกการพัฒนาของการที่ลงไปช่วยเหลือนะครับของสถาบัน นะครับซึ่งเป็นสถาบันหนึ่งในประเทศไทยซึ่งมีมายาวนานแล้วนะครับ กับส่วนที่สองคือพอดีว่าในส่วนที่ตอนที่ออกจากการทำสื่อเนี่ย <coughs> ก็
อืม
มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งก็เชิญชวนกันนะครับว่า
ครับ
ไหนคุณทำข่าวมาแล้วคุณลองมาดูในเรื่องของภาพลักษณ์องค์กรในเรื่องของสื่อสารองค์กรซึ่งในองค์กรนี้ยังไม่เคยมีมาก่อน นะครับ
อืมครับ
ครับผมก็เลยเข้าใจว่าท่านก็ให้โอกาสในการที่เราเข้ามาในการทำประชาสัมพันธ์ในการที่เรา มีสื่ออยู่ในมืออยู่แล้วในการมีพี่มีน้องที่เป็นสื่ออยู่นะครับก็เลยได้รับโอกาสนั้นในการเข้ามาทำงานตรงนี้
อืมครับ
นะครับ ซึ่งตอนแรกก็คงเป็นการเรื่องของเล่าเรื่องของการที่ พระองค์ท่านทรงสร้างอะไรให้กับดอยคำไว้เพื่ออะไรไว้
ครับ
นะครับเพื่อประโยชน์กับประชาชนกับเกษตรกรในพื้นที่เพื่อแก้ปัญหาเรื่องของการปลูกฝิ่นเรื่องของการตัดไม้ทำลายป่าอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับแล้วก็ความยั่งยืนที่ก่อสร้างมามากกว่า40ปีแล้วที่เกิดกับดอยคำอะไรเงี้ยนะครับเป็นต้นในช่วงแรกๆของการเข้ามาทำงานก็ต้องเรียนว่าจริงๆผมเข้ามาทำงานอยู่ที่ดอยคำนี่ประมาณ5ปีแล้ว
ครับ อืม ครับ ครับ อืม
นะครับ
ครับครับ
ครับผมก็หลังจากนั้นคือในรูปของ การพัฒนาเรื่องของความยั่งยืนเนี่ยมันก็ต้องดูเรื่องของ สิ่งแวดล้อมด้วย
อืม
นะครับสังคมสิ่งแวดล้อมความเป็นอยู่ต่างๆนะครับในเรื่องพวกนั้นเนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องที่สร้างกันมาอยู่แล้วนะครับ 30-40 ปีแก้ไขความยากจนการดูแลเรื่องของพื้นที่ป่านะครับ
ครับ อืม ครับ
เรามามองในรูมของคนที่อยู่ในความปัจจุบันเนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องของ BCG อย่างที่อาจารย์เคยพูดไว้เหมือนกันนะครับว่ามันก็เป็นเรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืนที่เราจะต้องดูแลเรื่องของไบโอเรื่อง
ครับ
circular ด้วยเรื่องกินด้วยนะครับ
ครับ
ซึ่งเราก็พยายามเอาตรงจุดนี้นะครับมาจับดูว่าทำยังไงให้เกิดประโยชน์จากการที่เราอยู่ตรงจุดนี้ของดอยคำ
อืม
นะครับเราก็มองเห็นว่าไบโอจริงๆแล้วเราก็มีเรื่องของศูนย์วิจัยและพัฒนาพันธุ์พืชอยู่ นะครับเพื่อทำให้ยิวต่อไร่เนี่ยมันสูงขึ้นทำให้คนเนี่ย
อืมครับ ครับ
ไม่ต้องไปรุกป่า หรือทำลายพื้นที่ป่าเพื่อจะขยาย
เรียกว่าใช้ ทรัพยากรที่มีแต่สร้างผลผลิตได้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นถูกไหมครับแล้วก็ไม่ต้องไปรุกป่า
ถูกต้องครับ
ทำให้เราเสียพื้นที่สีเขียวเพิ่มเติมครับ
ต้องครับ ครับอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องบอกว่าจริงๆก็เป็น ultimate นะครับ outcome ซึ่งมันก็ได้มาเรื่องของการที่ไม่ต้องไปนะครับไม่ต้องไปขยายพื้นที่ในการที่จะปลูกเพื่อให้ได้พืชผลมากขึ้นเราก็ใช้ไบโอเนี่ยครับในส่วนที่ทำให้พืชพันธุ์ต่อไร่ผลผลิตต่อไร่เนี่ยมันสูงขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
ในส่วนของ Circular จริงๆเรากลับมามองว่าเอ๊ะเราเนี่ยครับดอยคำเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่เป็นบรรจุภัณฑ์ที่เยอะที่สุดของเราจริงๆมันคือกล่อง UHT นะครับตรงนี้เราทำยังไงกับมันในเมื่อมันไม่เกิด
อืม ครับ
demand ในกองขยะต้องใช้คำว่ากองขยะเลยจริงๆเพราะว่าเมื่อไม่มี
อาครับ
demand คนเก็บขยะก็ไม่เก็บขึ้นมานะครับ
ครับ
มันก็จะหมักหมมอยู่ตรงนั้นนะฮะเป็นกองเป็น landfill ซึ่งแบบว่าก็คงไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรกันเราก็เลยมามองในรูปว่าเอ๊ะแล้วถ้าเราเก็บขึ้นมาเราสามารถจะทำอะไรกับมันได้บ้าง นะครับ
อืมครับ
อันนี้ก็เลยเป็นโปรเจกต์ใหญ่ซึ่งผมก็ตั้งมาสักประมาณ3ปีแล้วก็ต้องบอกว่า3ปีแล้วจริงๆนะครับแต่ตอนแรกเนี่ยด้วยความที่เราเป็นดอยคำครับ
โอ้ครับครับ
เราคงทำกันแค่ภายในก่อนนะครับให้คนภายในได้รู้จักในการจะแกะกล่องทำยังไงดื่มเสร็จทำยังไงเพื่อจะให้กล่องมันกลับมาสะอาดแล้วสามารถที่จะแปรรูปได้อย่างง่ายๆสำหรับโรงงานที่เขาต้องรับทำ
อืม ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
ก็ต้องเห็นว่าจริงๆแล้วตัวกล่องเนี่ยครับเพราะว่ามันเป็นเครื่องดื่มนะครับเห็นว่าก่อนหน้านี้มีโปรเจกต์เรื่องนมโรงเรียนบ้างอะไรบ้างนะครับซึ่งผมก็พยายามไปซอสเรื่องของปัญหาต่างๆของโปรเจกต์เขาคือมันเป็นเรื่องของการเน่าเสียของเครื่องดื่มที่อยู่ภายในกล่อง
อืม อืม ครับ อืม
นะครับมันก็เลยต้องกลับมาในรูปของโอเคคุณอาจจะต้องแกะกล่องขึ้นมาทำความสะอาดสักหน่อยคุณจะเก็บไว้นานเท่าไหร่ก็ได้แต่เมื่อไหร่ที่มันถึงเราแล้วมันสะอาดแน่นอน
อืม อืม แต่ช่วยทำความสะอาดให้เราก่อน
นะครับ นะ
อืมครับ
ครับ ถามว่าการที่จะช่วยทำความสะอาดให้เราเราก็ต้องมีอะไรดึงดูดใจเหมือนกันนะครับจริงๆมันก็เป็นเรื่องของการที่เขาจะต้องทำอะไรเพื่อให้มันสะอาดนั่นแหละนะครับ
อืมครับ
ก็ต้องไปจบตรงที่ว่าโอเคอย่างนั้นเราให้เป็นส่วนลดในการซื้อน้ำเครื่องดื่มอะไรในร้านแล้วกัน
อื ม
นะครับหรือปัจจุบันเนี่ยคนภายในเราก็ยังสามารถจะกล่องเนี่ยครับมาแลกเป็นแอดเงินนะครับเอาไว้ซื้อข้าวซื้ออาหารในที่ออฟฟิศได้
ครับ ทราบว่า1กล่องนี่มูลค่า1บาทหรือเปล่าคุณเต้
1 บาท 1 บาทเลยครับมูลค่าสูงมากผมบอกได้เลย
โอ้ โอ้สูงมากนะครับถ้าอย่างงี้พูดตามตรง
ฮะ สูงมากครับ สูงมากครับ
แล้วจริงๆต้องเสริมคุณเต้ว่าต้องขอบคุณด้วยนะครับกับการที่เลือก
ครับ
ภารกิจนะครับเป็นกล่อง UHT นะครับเพราะว่าเหมือนคุณเต้พูดเลยนะครับมันเมื่อบริโภคเสร็จแล้ว <coughs> ด้วยปริมาณที่มันไม่เยอะแป๊บเดียวมันจะกลายเป็นขยะ ดีมานด์ก็น้อยและอีกประเด็นที่มันสำคัญที่สุดคือมันมีความเป็น
ครับ
multi-layer นะฮะ ถูกไหมครับคุณเต้คือมันไม่ใช่พลาสติกแบบพลาสติกชิ้นเดียวหรือกระดาษอย่างเดียวแต่คือมันมี
ถูกต้องครับ
layer ที่มันประกบมันซ้อนกันอยู่ดังนั้นมันก็เป็นความยุ่งยากนะคุณเต้เนาะในการบริหารจัดการ นะครับ
ครับ ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วตัวกล่องเนี่ยนะครับ 75% คือกระดาษนะครับอีก
ครับ
25% เนี่ยแบ่งออกเป็นพลาสติกกับฟอยล์ นะครับ
อืมครับ
อันนี้ค่อนข้างยุ่งยากในการ process เหมือนกันนะครับเขาก็ต้องมานั่งทำการตีแยกในตัวเยื่อกระดาษออกไปก่อนแล้วก็ค่อยเอาฟลอยด์กับตัวพลาสติกเนี่ยขึ้นมาขึ้นรูปรวมกับตัวเพียวพลาสติกหรือที่เป็นรีไซเคิลพลาสติกอีกส่วนหนึ่งเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับก็แปรรูปโอเคอย่างนั้นผมขอย้อนกลับไปว่าทำยังไงในการที่ผมเก็บกลับมาแล้วกัน
อืมครับ
นะครับปัจจุบันนี้เราก็พยายามที่ว่าจะส่งให้กับคน นะครับที่จะร่วมกับกิจกรรมนี้ได้เพราะว่าจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าผู้บริโภคนี่แหละเป็นส่วนใหญ่ที่บริโภคแล้วก็ทิ้งเลยนะครับแต่ถ้าเราสามารถจะจูงใจให้สามารถจะเก็บกล่องกลับมาได้เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่น่าจะสร้างขยะได้น้อยก็ต้องบอกว่าลดขยะในกองขยะได้มากที่สุดผมใช้คำนี้ดีกว่า
อืมครับ อาครับ
นะ อันนั้นน่าจะเป็นจุดที่สำคัญที่สุดซึ่งตอนนี้ครับเราโปรเจกต์เราก็เป็นว่าหน้าร้านเนี่ย
ครับ
ถ้าทุกคนเอากล่องผลิตภัณฑ์ดอยคำนะครับ แกะล้างแล้วมาแลกเป็นส่วนลดเนี่ยคือสามารถจะซื้อได้1ต่อ1เลยนะครับ1กล่องลดได้1บาทแล้วก็ไม่จำกัดยอดซื้อด้วยซ้ำนะครับอันนี้ก็กำลังจะนะครับต้องบอกว่าเดือนหน้านี่แหละครับเรากำลังจะต้อง
อืม อืม อืมครับ
launch โปรเจกต์นี้ขึ้นมาเพราะก่อนหน้านี้เราทำที่ลด20บาทในการซื้อใบเสร็จ100บาทนะครับก็ยังเงียบๆอยู่ต้องขอบอกว่ามันก็เกิดจากหลาย
อืม ครับ
fact นะครับสถานการณ์ทั้งเรื่องของเศรษฐกิจด้วยสังคมด้วยโควิดด้วยก็คนก็ค่อนข้างจะเดินมาที่ร้านยากพอสมควร
อืม ครับ
นะครับอันนี้ก็น่าจะทำให้กระตุ้นมากขึ้นถ้าเกิดว่าเรื่องของโควิดคลี่คลายนะครับอันนี้ก็น่าจะทำให้โปรเจกต์นี้สร้างมากขึ้นแล้วก็ได้เก็บกล่องกันมากขึ้นนะครับ
อือฮึ ครับ
ย้อนกลับมาอีกทีนึงว่าการที่เก็บกล่องขึ้นมาเนี่ยเรามาทำอะไรกันบ้างนะครับเราก็มาทำของเก้าอี้ซึ่งเป็นเก้าอี้โอ่งนะฮะอย่างที่เคยให้อาจารย์ด้วย
อืมครับ อืมๆครับ
นะครับ อันนั้นก็ต้องบอกว่าจริงๆเราตั้งใจทำมาเพื่อให้คนเนี่ยสามารถไปใช้ใน outdoor ได้ นะครับตากแดดตากลมตากฝนได้นะครับหรือว่าจะใส่ของข้างล่างซึ่งจริงๆคว้านข้างล่างแล้วก็สามารถจะใส่หนังสือใส่อุปกรณ์อะไรต่างๆได้เป็นอุปกรณ์ช่างวางกลางแจ้งได้เลย
อืมครับ อาครับครับ
นะครับอันนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่เราคิดกันส่วนที่2เป็นกรวยจราจรซึ่งเราคิดว่าในส่วนของกรวยจราจรเนี่ย
ครับ
ทุกสถานที่นะครับจำเป็นจะต้องใช้
ก็ต้องใช้
ลองสังเกตดูนะครับทั้งออฟฟิศบ้านพนักงานโรงพยาบาลสถานีตำรวจสถานศึกษาทุกที่ใช้มีกรวยจราจรหมดเลยถ้าลองสังเกตดูจริงๆนะครับผมว่าอันนี้ก็น่าจะทำให้มันเกิดแมสมากขึ้นในการที่จะต้องเก็บกล่องกลับมาแล้วก็สามารถจะแปรรูปออกไปได้ส่วนที่3เนี่ยเราคิดถึงภายในกัน
ครับ ครับ
นะครับว่าปกติแล้วเราเนี่ยเช่าพาเลตไม้ในการใช้งานนะครับภายในโรงงานนะครับเราก็ดูว่าพาเลตไม้
อืม อืม
จริงๆมันผลิตจากอะไรไม้ฉำฉานะครับต้นจามจุรีซึ่งมันจะต้องตัด
อืม
นะครับ
มันก็ย้อนกลับไปตอบ Ultimate Outcome ถูกไหมครับที่เราคุยกันตอนต้น
เรื่องกลับไปอยู่ดี ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
ก็ต้องไปตัดต้นไม้อีกเหมือนกันเราถามว่าอ้าวแล้วถ้าเราทำเป็นพาเลตล่ะไว้ใช้ในโรงงานของเราก่อนแล้วเราค่อยๆขยายตรงจุดนี้ออกไปให้กับภาคีเครือข่าย
ครับ
ที่สามารถจะใช้พาเลตนี้ได้อันนี้ผมว่าก็น่าจะทำให้มัน success มากขึ้น นะครับ
อืม
ในการที่จะเรียกกล่องกลับมาได้แล้วเกิด demand ขึ้นมานะครับในการที่อยากได้กล่องขึ้นมาเพื่อจะแปรรูปแล้วก็ใช้งานได้จริงซึ่งทุกวันนี้ก็ต้องบอกว่าเราใช้งานตัวพาเลตเนี่ยครับที่เราแปรรูปออกมาแล้วเนี่ยก็หลายร้อยตัวเหมือนกันนะครับก็คาดว่าจะน่าจะไปเรื่อยๆเหมือนกันในการที่จะเริ่มขยายของพาเลตไม้นี้นะครับในการใช้โรงงาน
ครับ อืมครับ ครับ
เพราะผมถือว่าในส่วนที่ใช้พาเลตนะครับน่าจะ mass ที่สุดละเพราะโรงงานแต่โรงงานเราใช้เป็นพันตัว
อืมครับ
นะครับ อันนี้น่าจะเป็นจุดที่เราคิดว่าดีที่สุดในการที่เราจะระดมตัวกล่องขึ้นมาได้ซึ่งตอนนี้เราก็พยายามดูอยู่หาภาคีอยู่นะครับต้องขอเอ่ยชื่อที่อื่นแล้วกันมีดัชมิลบ้างมีอำพลฟู้ดบ้างนะครับซึ่งพยายามคุยกันอยู่ว่าเรามาร่วมกันได้ไหมเราทำยังไงกันได้บ้างเพื่อให้โปรเจกต์เนี้ยมันเกิดขึ้นในวงกว้างแล้วก็ขยายออกไปนะครับทำให้มันคือการเก็บกล่องขึ้นมาจริงๆเพื่อสิ่งแวดล้อมจริงๆไม่ได้เพียงแค่แบรนด์เราแบรนด์เดียว
ครับ ครับ
นะฮะ
เพราะยังไงเนี่ยเรื่องของ bio circular หรือ green economy เนี่ยครับ
ครับ
มันต้องมอง2มิติด้วยนะคุณเต้เนาะคือ
ครับ
supply มันก็ต้องมีปริมาณที่
ครับ
มันเพียงพอและเราก็ต้องไปสร้าง
demand ขึ้นมาใช่ครับ
demand หรือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้บริโภคด้วย
ใช่ครับอาจารย์
ซึ่งจริงๆก็ไม่ง่ายนะฮะถึงแม้เราจะให้ราคา1บาทแต่การจะให้เขามาช่วยล้างนี่เป็นไงฮะ
เป็น
ประสบ <laughs> มุมมองอย่างไรบ้าง
ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างยุ่งยากพอสมควรนะครับในภาวะปัจจุบันนี้นะครับเพราะว่าหนึ่งการบริโภคน้ำผลไม้ก็ต้องบอกว่าจริงๆก็ลดลงไปเยอะมากนะครับ
ครับ ครับ อืม
เพราะว่าคนก็หันไปบริโภคอย่างอื่นแทนกันมีหลายๆอย่างที่ดึงดูดใจกันมากกว่า น้ำผลไม้นะครับอย่างที่สองก็ในเรื่องของเรื่องอะไรเศรษฐกิจในการบริโภคน้ำผลไม้ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วคนเราก็คงบริโภคในสิ่งที่เป็นพื้นฐานของบริโภคก่อน
อืมครับ
นะครับแล้วก็ค่อยขยับมาในเรื่องของการบำรุง
ครับ
นะครับอันนั้นก็ เป็นอีก step หนึ่งที่คงต้องดูกันแต่เราก็คงไม่ทิ้งเรื่องของโปรเจกต์นี้เพราะว่าเนื่องจากว่าเรายังคงต้องใช้กล่อง
ครับ
UHT อยู่ความรับผิดชอบมันก็คงไม่ไปไหนนอกจากว่าตัวเราเองที่เป็นบริษัทดอยคำที่ต้องดูแลในการที่
อืม
ผลิตขยะไปคุณก็ต้องดูแลขยะที่คุณผลิตไปนั่นคือสิ่งที่เรามองนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่เรา
ครับ
ขายกับทีมผู้บริหารไว้เราต้องใช้คำนี้ดีกว่าซึ่งก็เห็นชอบด้วยนะครับก็คงเป็นโปรเจกต์ที่ยาวๆกันไปนะครับสำหรับโปรเจกต์
ครับ ได้ครับคุณเต้ครับ
ครับผมอาจารย์ครับ
คุณเต้ครับขออนุญาตถามต่ออีกประเด็นหนึ่งคือในมุมมองของความเป็นบริษัทดอยคำเนี่ยนะครับ เรื่องของการปรับตัวหรือการใส่ใจให้เข้ากับเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับหรือเรื่องความยั่งยืนเนี่ยมันคงเป็นรากฐานที่เริ่มต้นมาตั้งแต่ 40-50 ปีอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็อีกมิติหนึ่งคุณเต้ก็ได้พูดไปแล้วว่า BCG เนี่ยนะครับต้องบอกจริงๆว่า มุมมองแนวคิดของพระองค์ท่านก็เป็นแนวคิดที่ยั่งยืนและมาก่อนกาล นะครับแล้วก็ ไม่ว่าจะมีแนวคิดนะครับหรือคอนเซปต์อะไรมาใหม่ๆเนี่ย มันก็สอดคล้องกับสิ่งพระองค์ท่านพระราชทานให้กับพวกเราแต่ประเด็นที่อยากถามคุณเต้ต่อเพิ่มเติมนะครับ คุณเต้มองนโยบายหรือยุทธศาสตร์นะครับที่จะต่อไปอีกสัก 5 ปี 10 ปีนะฮะในเชิงการสร้างหรือขับเคลื่อนให้เป็นองค์กรที่ยั่งยืนมากขึ้นกว่าเดิม นะครับ ในองค์กรมีมุมมองอย่างไรบ้างครับคุณเต้ครับ
คือจริงๆเราก็มองกันตรงที่ว่าอะไรคือเราต้องบอกว่าหนึ่งเราเป็นองค์กรที่ทำเพื่อ ผู้บริโภคนะครับ
ครับ
ตอบโจทย์เรื่องของผู้บริโภคก่อนว่าจริงๆแล้วผู้บริโภคมองอะไรในการที่บริโภคในอนาคตก่อนนะครับ
ครับ
แต่สิ่งที่มันก็เหมือนอาจารย์ที่พูดนะฮะเมื่อสักครู่ว่า supply กับ demand ต้องใกล้เคียงกันแต่สิ่งที่เราทำจริงๆเป้าหมายจริงๆคือเราดูว่าเกษตรกรของเราครับทำอะไรได้บ้าง
อืม อืม
นะครับแล้วเรากลับไปช่วยเขาตรงนั้นแล้วกลับมาแปรรูปเพื่อตอบโจทย์ผู้บริโภคอันนี้คือเป้าหมายหลักในการที่เป็นองค์กรนี้เลย
อืม เขาเรียกว่าเป็นการต่อ value chain ท
ต่อเชนี่ครับผม
มันสนิทมากขึ้น
ครับผมครับผมครับในการที่จะไปตอบโจทย์ว่ากระแส
ครับ
ของสังคมในอนาคตเป็นยังไงเนี่ย กับการที่กลับมามองว่าเกษตรกรของเราอยู่ในจุดไหนเนี่ยอันนี้ค่อนข้างจะคอนทราสต์พอสมควรนะครับ
อืมครับ
เราคงต้องบอกว่าในการมองรูมเนี้ยของเราเนี่ยเราคงต้องดูอย่างที่ย้อนกลับไปแจ้งอาจารย์เมื่อสักครู่ครับว่าเราดูว่าเกษตรกรเรา ทำได้แค่ตรงจุดไหนเราก็ทางเทคโนโลยีนะครับที่เราแจ้งกันไปตั้งแต่แรกว่าเราทำไบโออยู่เราทำศูนย์วิจัยพัฒนาพันธุ์พืชอยู่เราทำเกษตรปานีตให้สอนให้กับเกษตรกรได้ทำเนี่ยฮะเราก็จะพวกนี้ครับเข้าไปเพื่อไปตอบโจทย์ให้กับเกษตรกร
ครับ
ฝึกให้เขาสามารถจะทำเกษตร ที่ตอบโจทย์กับผลิตภัณฑ์ที่ผู้บริโภคต้องการในอนาคตได้
อืมครับ
นะครับ อันนี้ค่อนข้างจะเป็นเรื่องของ
อืม
ต้องเข้าใจ culture ของเกษตรกรเหมือนกัน นะครับเพราะว่า
อืม ครับ
เกษตรกรของเราในพื้นที่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรงงานหลวงที่1นะครับ ที่ฝางจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเกษตรกรส่วนมากก็จะเป็น ชาวไทยภูเขาบ้างนะครับเป็นชาวจีนยูนานซึ่งอยู่ในพื้นที่บ้าง
อืมครับ
นะครับก็จะค่อนข้างจะ ต้องเรียกว่าอะไรดีเขาก็จะทำแค่พอประมาณที่เขาทำได้เท่านั้นเองนะครับเขาก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับหรือโรงงานที่2ที่แม่จันนะครับอันนั้นก็จะเป็นส่วนที่เกษตรกรก็จะเป็นพื้นที่คนในพื้นที่เลยนะครับก็จะมีเรื่องของเสาวรสเราถามว่าเอ๊ะแล้วเสาวรสเนี่ย1ลูกเนี่ยเรามาทำอะไรได้บ้างเพื่อตอบโจทย์เรื่องของ
ครับ อืม อืม ครับ
เขาได้บ้าง เราบอกว่าเสาวรสปกติเราก็แค่คว้านเม็ด
อืม
คว้านตัวเนื้อข้างในนิดหน่อยแล้วก็มาทำเป็นน้ำไปแต่ของเราเนี่ยมองกระทั่งว่าในตัวของเปลือกเสาวรสนะครับถ้ากระเทาะแข็งๆออกมามันจะมีส่วนเนื้ออยู่เรามาทำแปรรูปให้มันเป็นเรื่องของอบแห้งได้ก็สามารถขายได้อีกนะครับคือก็พยายามเป็นเรื่องของ
อืม อืม ครับ
zero waste ซึ่งเป็นอะไรที่เรามองกันอยู่แล้วนะครับ1คือ zero waste อยู่แล้ว2คือเป็นพยายามเป็นดอยคำกรีนอยู่แล้วนะครับทุกคนก็เป็นรวมนี้กันหมดนะครับ3คือถามว่าอ้าวแล้วโรงงานที่3ที่สกลนครเต่างอยนะครับอันนั้นเป็นเรื่องของการแปรรูปมะเขือเทศทั้งหมดเลย
อืม ครับ ครับ
นะครับ
อืมครับ
ชาวบ้านเอามะเขือเทศมา เราก็มาทำการคั้นน้ำเสร็จตัวผลผลิตที่เอาน้ำออกไปแล้วเนี่ยตัวกากเนี่ย ส่งมอบให้กับเกษตรกรกลับไปนะครับก็ไปให้เขาสามารถที่จะไปให้สัตว์เลี้ยงได้ให้วัวให้อะไรได้อันนั้นเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับหรือการที่เรามองในเรื่องของ
อืม ครับ
Zero Waste เหมือนกันนะครับที่นู่นเรามีเรื่องของ โซลาร์เซลล์นะครับ
อืม
มีเรื่องของไบโอแก๊ส นะครับเป็นนะฮะเป็นไบโอแก๊สทำมาจากน้ำเสียซึ่งเกิดจากการแปรรูปที่โรงงานนะครับต่อแก๊สเข้าไปให้กับชาวบ้านได้ใช้กัน200กว่าครัวเรือนในพื้นที่นะครับ
ครับ ครับ อืม ครับ
ในราคาที่ถูกกว่าแก๊สทั่วไปแต่ถามว่าในส่วนต่างคือเราให้กับวิสาหกิจชุมชนที่นั่นซึ่งเป็นคนที่ ต้องเรียกว่าจัดการในเรื่องของระบบการ ถ่ายแก๊สไปการจ่ายนะแก๊สให้กับชาวบ้านการไปจดมิเตอร์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะฮะการบำรุงรักษาท่ออันนี้ก็เป็นเรื่องนึงที่เรามองกันไป
ครับ
นะครับ ก็คงต้องบอกว่าในอนาคตเราคงมองเน้นๆคือเป็นเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับให้มันเกิดความยั่งยืนกันมากกว่าอันนั้นก็คงจะเป็นจุดหนึ่งที่ดอยคำทำได้นะครับก็คงต้องบอกว่าเป็นจุดเล็กๆแล้วกันนะครับ
ครับ โอ้ขอบคุณครับคุณเต้ครับ ผม ครับผมคิดว่าด้วยแนวทางนะครับแล้วก็สิ่งที่ลงมืออยู่นะครับอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันก็มันตอบโจทย์สิ่งที่เราเรียกว่าองค์กรที่ยั่งยืนอยู่แล้วนะครับคือมองทั้งในเชิงที่มาของ
ครับ
supply นะครับว่าผลิตภัณฑ์ได้มาอย่างไรนะครับไปมอง demand นะครับที่เหมาะสมนะครับรวมไปถึงเข้าไปขยับไปพูดคุยนะครับกับฝั่งผู้ผลิตนะครับและแน่นอนครับมีการพูดถึงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้บริโภคด้วยควบคู่กันไป นะครับคุณเต้ครับเรามีโอกาสพูดคุยกันนอกรอบนะครับเรามีโอกาสคุยกันที่คณะวิศวะจุฬาครั้งหนึ่งนะครับนะจริงเราคุยกันหลายครั้งแล้วแหละมีอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจนะครับที่
ครับ <chuckles>
อาจจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ต้องการเทคโนโลยีนวัตกรรมนะครับที่พูดถึงเรื่องถุงล้างไตใช่ไหมครับคุณเต้ เลยอยากคุณเต้เล่าให้ฟังสั้นๆครับเพราะว่าเวลาเราก็เหลือประมาณ5นาทีเรียนเชิญครับคุณเต้ครับ
<chuckles> ครับอย่างนี้ครับจริงๆก็ต้องขอบคุณพี่ชิวนะครับทาง CEO ของไปรษณีย์ Distribute นะครับพอดีเราก็ได้มีโอกาสในการพูดคุยร่วมกันนะครับหาเรื่องของภาคีเครือข่ายในการที่จะทำยังไงคือผมก็มองว่าเอ๊ะพาเลทหนึ่งตัวเนี่ยครับทุกวันนี้ในการที่เราใช้
ครับ
UHT ร่วมกันกับตัวที่เป็นพลาสติกนะครับ
ครับ
ทำออกมาเนี่ยราคายังสูงอยู่ นะครับผมก็ไปย้อนลอง
อืม
search ดูก็ลองคุยดูกับพี่ท่านหนึ่งก็ได้ connection มาทางพี่ชิวนะครับ
อืม
พี่เขาบอกว่าส่วนหนึ่งที่เป็นขยะจริงๆพวกนี้มันเป็นเรื่องของถุงที่เป็นถุงน้ำยาล้างไตเนี่ยที่ผู้ป่วยใช้แล้วเนี่ยแต่มันไม่มีที่ไปมันเป็นขยะ
อืม ครับ อืม
หนึ่งคือมันจะเป็นเหมือนสองส่วนส่วนหนึ่งคือเป็นขยะติดเชื้อก็คงใส่ถุงแดงแล้วทิ้งไปอีกส่วนหนึ่งซึ่งมันน่าจะใช้งานได้มันเป็น
ครับ มันคือถุงน้ำยาอืมครับ
ถุงน้ำยาซึ่งมีความสะอาดแล้วก็
ครับ
เป็นพลาสติกที่ดีด้วยซ้ำ นะครับ
ครับ
เราก็เลยดูว่าอ้าวแล้วถ้าเราสามารถจะเก็บตัวนี้มาเพื่อมาลด cost ในการที่ทำพาเลทได้มันก็สามารถทำให้
อืม
ภาคีเครือข่ายหรือเจ้าอื่นๆที่เขาอยากใช้เนี่ยเขาจับต้องได้ง่ายขึ้นอันนี้คือเป้าหมายที่เราคิดไว้เหมือนกันนะครับก็ได้โอกาสเหมือนกันพี่ชิวก็เมตตามากในการที่มาร่วมกับโปรเจกต์นี้ด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ก็เลยเป็นว่าอ่ะอย่างนั้นเราก็ได้เรื่องของถุงน้ำยาล้างไตนะครับ
ได้คนที่มาช่วยเราดูเรื่องโลจิสติกด้วยอาครับ
ด้วยอีกหนึ่งนะครับจริงๆก็ต้องขอขอบคุณทางสวสช.เขาด้วยนะครับแล้วก็ทาง
ครับ
องค์การเภสัชด้วยนะครับเพราะจริงๆแล้วตัวถุงน้ำยาล้างไตเนี่ยเป็นของทางนู้นเขาเพื่อส่งมอบให้กับผู้ป่วย
ครับ
พี่ชิวซึ่งไปรษณีย์
ครับ
distribute เนี่ยฮะก็เป็นเรื่องของการโลจิสติกมากกว่าแต่แกก็สารเรื่องของ connect ให้นะครับเพราะว่าเห็นประโยชน์ในการใช้งานของพลาสติกนี้จริงๆนะครับตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการทดลองในการที่เอาไปลอง
ครับ
compound ดูนะครับกับตัว
อืม
UHT แทนตัวพลาสติกที่มันมีอยู่ในปัจจุบันนี้ที่ใช้งานนะครับว่ามันสามารถที่จะรับน้ำหนักได้แค่ไหน
ครับ
dynamic แล้วเป็นยังไงบ้างขึ้น storage แล้วเป็นยังไงบ้างอันนี้ก็กำลังทดลองกันอยู่ถ้าใช้งานได้ผมเชื่อว่ามันจะลดราคาลงไปอีกพอสมควรเลยครับในการที่ใช้พาเลตตัวนี้นะครับ
ครับ
ครับครับ
แหมขอบคุณครับคุณเต้ครับแล้วก็จริงๆก็ต้องขอบคุณคุณเต้ด้วยนะครับวันนั้นเราก็มีโอกาสพูดคุยกันแล้วก็ในมุมมองของ คณะวิศวะจุฬาเนาะนะครับเราก็น่าจะเข้ามาช่วย ร่วมกันนะครับเพราะว่ายุคนี้มันเป็นยุคของ collaborate นะครับแล้วก็ co-create บางอย่างเนาะนะครับ
ครับ
เราก็น่าจะมีโอกาสเข้ามา
ครับ
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับคนละไม้คนละมือนะครับในการ ปิดลูปนะ ตัวขยะ นะครับที่มันเกิดขึ้นนะครับหรือแม้กระทั่ง น่าจะช่วยมามองไปพร้อมๆกันกับองค์กรต่างๆนะครับไปสู่การสร้างองค์กรและก็สังคมไทยที่ยั่งยืนคุณเต้ครับเหลือเวลาช่วงสุดท้ายแล้วครับรบกวนคุณเต้ช่วยฝากอะไรสั้นๆนะครับให้กับท่านผู้ฟังรายการของเราหน่อยครับ
ครับ ครับ ผมก็คงต้องฝากว่าโปรเจกต์นี้นะครับเรื่องของ UHT เนี่ยจริงๆเป็นเรื่อง ความจำเป็นที่จะต้องเก็บขึ้นมา เป็น Product หนึ่งนะครับที่สำคัญในกองขยะนะครับก็ถ้าเกิดว่าท่านผู้ฟังท่านใดที่ได้ฟังนะครับก็อย่าลืมนะครับเรื่องของน้ำผลไม้ถ้าเป็นกล่อง
ครับ
แบรนด์อื่นสามารถมาบริจาคได้ที่ร้านดอยคำทุกสาขา
ครับ
นะครับแต่ถ้าเป็นแบรนด์ดอยคำมีมูลค่านะครับ1บาทในการที่มาเป็นส่วนลดนะครับมาแลกซื้อ ผลิตภัณฑ์ดอยคำได้ที่ร้านดอยคำทั้ง34สาขานะครับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับที่ให้โอกาสในการมาพูดคุยด้วยนะครับแล้วก็มาเป็นภาคีด้วยนะครับในโปรเจกต์นี้ด้วยกันนะครับ
ครับ
ไปครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับก็ต้อง ขอบคุณนะครับในนามของรายการพูดจาประสาช่างคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับต้องขอบคุณทางคุณเต้นะครับคุณชาญณรงค์นะครับแล้วก็ทางที่วันนี้มาเป็นตัวแทนทางบริษัทดอยคำนะครับมาพูดจาประสาช่างกับเรานะครับแล้วก็มาสร้าง แนวคิดนะครับแล้วก็กระตุ้นอะไรหลากหลายอย่างนะครับให้กับคนไทยเนาะนะครับในการ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับทำให้คุณภาพชีวิตของพวกเราดีขึ้นและอีกทางหนึ่งคุณภาพสิ่งแวดล้อมก็ดีขึ้นและนั่นแหละครับน่าจะเป็น เป้าหมายนะครับของคำว่าความยั่งยืนนะครับที่ เขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่พระองค์ท่านนะครับได้พระราชทานให้กับพวกเรานะครับก็สำหรับรายการพูดจาประสาช่างวันนี้ครับต้องขอบคุณคุณเต้นะครับแล้วก็เช่นเคยนะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ 8:30 น.ถึงช่วง 9:00 น.นะครับทุกวันอาทิตย์นะฮะเรียนเชิญ รับฟังนะครับแล้วก็แนะนำรายการพูดจาประสาช่างของเราให้กับคนที่ท่านรักครับวันนี้เราสองคนขอลาทุกท่านไปก่อนครับกลับมาพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าสวัสดีครับ